สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินมีสินค้ามาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ ที่นี่ทุกอย่างคุณจะต้องได้รู้ได้ดูได้เห็นประกอบการตัดสินใจซื้อนะคะ วันนี้หยิบจับ mini camera bag มาฝากกันอีกแล้วค่ะ ใบนี้ลายสีซึ่งเป็น signature ของแบรนด์นะคะ เห็นแล้วก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่ากระเป๋าใบนี้จากแบรนด์โค้ชแน่นอนค่ะ ตัวกระเป๋าเป็นลายสีนะคะ ซึ่งเป็น signature ของแบรนด์รอบนี้ใบนี้เป็นลายสีที่เป็นลายสีนูนนะคะ จับปุ๊บสัมผัสปั๊บตัวลายสีก็จะนูนขึ้นมาทำให้เราสัมผัสได้ ตัวกระเป๋าวัสดุเป็นหนังผสมกับหนังลูกวัวแล้วก็หนังนิ่มนะคะ ภายในของกระเป๋ามีช่องให้คุณได้ใส่บัตรอยู่สองช่องค่ะ แอดมินโฟกัสให้ดูแล้วนะคะ ประมาณนี้ตัวกระเป๋าเป็นซิปบน ซิปของเขาเป็นซิปที่มีคุณภาพ คุณจะเข้าใจได้ดีเลยว่ากระเป๋าถ้าซิปมีคุณภาพแล้วเนี่ย มันทำให้เราหยิบจับใช้งานเขาแบบสบายใจ ตัวกระเป๋าไล่กันไปในส่วนอื่นๆอีกนะคะ วัสดุ Material Logo แบรนด์ซิป ตัวจับซิปนั้นเป็นสีทอง สายสะพายยาวของตัวกระเป๋าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม นะคะปรับระดับได้ค่ะ มีรูให้คุณได้ปรับระดับตามสรีระของผู้ใช้เลย แต่ตัวสายของกระเป๋า mini camera bag รุ่นนี้เนี่ยเป็นสายหนังนะคะ สายเล็ก และก็ไม่สามารถที่จะถอดออกจากตัวกระเป๋าได้อย่างที่แอดมินบอกค่ะ ปรับระดับตามสรีระของผู้ใช้ได้ มีรูให้ปรับระดับ ด้านนอกของกระเป๋าใบนี้มีช่องอยู่ เป็นช่องที่คุณสามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะแอดมินลืมอีกหนึ่งอย่างค่ะ ตัวกระเป๋า mini camera size ทั่วไปเลยค่ะ จากซ้ายมือไปขวามือของ mini camera จะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วครึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใส่โทรศัพท์ได้นะคะ ใบนี้สามารถใช้งานแบบสะพายไหล่ก็ได้ค่ะ สะพายแบบ cross body ก็ได้ เดี๋ยวท้ายคลิปแอดมินเอาฟิตให้ดูว่าถ้าสมมติว่าเราสะพายแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณไหน ส่วนตัวชอบลายซีนูน เนื่องจากว่าพอเราจับสัมผัสเวลาใช้งานเนี่ยให้มันให้ความรู้สึกแตกต่างกันนะคะ ตัว mini camera bag ของ Coach Outlet จะมีหลากหลายเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดมินจะรวบรวมทั้งตัวที่เป็นลายซีนูน ลายซีธรรมดา หรือตัวที่เป็นหนังให้คุณได้รู้ได้ดูได้เห็น อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดมินจะทยอยนำ mini camera ใบต่างๆมาให้คุณดู เดี๋ยวเราไป outfit กันดูนะคะ ประมาณนี้แอดมินสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า อันนี้ไม่ได้ปรับใดๆทั้งสิ้นเลย เวลาสะพายแบบ cross body ก็จะอยู่ประมาณนี้ สะพายไหล่ถ้ามันยาวไปเราก็ปรับระดับได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ